สวัสดีครับกับช่อง YouTube สุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับกับอู่ทำสีสีอินเตอร์นะครับนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ทินเนอร์จริงๆคลิปเรื่องของการเลือกใช้ทินเนอร์นะครับผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้ว นะครับแต่วันนี้ผมจะมาเจาะลึกอีกนิดนึงว่า เวลาเราใช้ทินเนอร์ทินเนอร์แต่ละประเภทเนี่ยควรใช้เวลาไหนช่วงไหน นะครับผมผมเริ่มต้นจากทินเนอร์ สาม เอ ก่อนแล้วกัน นะครับทินเนอร์ สาม เอ เนี่ยคุณสมบัตินะครับ แม่งโคตรแสบเลยฉะนั้นเพราะฉะนั้นเหมาะแก่การเอาไปล้างกานะครับเหมาะไปไปล้างกาสังเกตดูไหมว่า เวลาเราเอาทินเนอร์ สาม เอ ล้างกาเนี่ยมันจะออกง่ายมากมันจะออกเร็วมากนะครับก็บางคนก็เอาไปใช้กับการแก้ย่นนะครับเพราะว่ามันระเหยตัวเร็ว พอระเหยตัวเร็วเนี่ยทินเนอร์มันยังไม่ทันจะกัดสีเก่ามันก็เลยทำให้สีไม่ย่น นะครับอันนั้นบางคนเขาเอาไปทำนะครับแต่ส่วนตัวผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะทินเนอร์ สาม เอ ก็เอาไปล้างกาซะมากกว่านะครับเพราะ มีส่วนผสมมีสังเกตหลายที่ว่ามันมีส่วนผสมของน้ำด้วย นะครับพอมันมีน้ำไปแล้วเนี่ยพอใช้งานไปแล้วมันมีปัญหาสีผดสีเกิดผดเกิดพองนะครับถ้ากรณีถ้าเกิดว่าอาสมมติว่าผมติดต่างนะครับติดต่างกรณีว่า กรณีว่าเราเอาทินเนอร์สามประเภทนี้นะครับ สาม เอ อะคริลิกแล้วก็ ทู เค เนี่ยถ้าเอามาพ่นรถอ่ะผมแนะผมแนะนำอย่างนี้เลยแล้วกัน นะครับผมแนะนำอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับกรณีถ้าเป็นเป็นรถเต็นท์อ่าเป็นรถเต็นท์นะครับเอาคุยกันอย่างนี้เลยนะครับเป็น รถเต็นท์นะครับได้มาถูกต้นทุนต่ำนะครับใช้ทินเนอร์ สาม เอ เลยนะครับกรณีถ้าเกิดว่า อ่าเป็นสีขาวสีดำสีแดงอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีบอลอะไรพวกนี้มันจะทำให้ลายมันจะพ่นยากนะครับ แต่ถ้าเราต้องการแห้งเร็ว นะครับต้องการแห้งเร็วต้องการแก้ย่นอะไรพวกนี้นะครับเราเลือกทินเนอร์ให้ถูกนะครับ เอา สาม เอ พ่นเลยนะครับต้องการความแห้งเร็ว ต้องการความแห้งเร็วต้องการ ลดต้นทุนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเฉพาะกิจนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับถัดมาก็เป็น เป็นทินเนอร์ อะคริลิกนะครับทินเนอร์อะคริลิกเนี่ยปกติผมใช้อยู่ประจำนะครับแล้วเหมาะกับงานแบบไหนก็เหมาะกับงานทั่วทั่วไป นะครับเช่นสีงานพ่นสีรถที่เรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ งานพ่นสีรถที่ผ่านการทำมาแล้วนะครับอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ นะครับอย่างถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไร โดยปกติผมก็จะใช้อะคริลิกนะปกติผมจะใช้อะคริลิกเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับการใช้ ทู เค ซึ่งการใช้สี อ่าทินเนอร์ ทู เค นะครับ มันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะครับว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นพ่นสีนะครับใช้ทินเนอร์ ทู เค นะครับเราไม่จำเป็นต้องลูบน้ำเลยนะครับกรณีถ้าไม่มีฝุ่นนะครับไอ้ไม่ใช่ถ้าไม่มี รอยนะครับถ้าไม่มีรอยนะครับเราไม่จำเป็นต้องลูบน้ำเลยนะครับผมยกตัวอย่างทินเนอร์สามประเภทนี้นะครับถ้าเราต้องการให้มันแห้งเร็ว นะครับถ้ามันต้องการต้องการให้สีตัวนั้นแห้งเร็วใส่ สาม เอ ไปเลยนะครับใส่ สาม เอ ไปเลยนะครับแล้วเหมาะกับรถแบบไหนรถเหมาะกับรถที่มันช้ำผ่านการทำมาแล้วผ่านการทำมาจนช้ำโชกโชนแล้วนะครับทินเนอร์ สาม เอ ใส่ไปเลยอันนี้กรณีที่แนะนำนี่ในกรณีที่รถไม่เน้นนะครับรถที่เขาไม่เน้นไม่มีการรับประกันอะไรพวกนี้นะครับใส่ทินเนอร์ สาม เอ ไปเลยแล้วรถช้ำๆนะครับเพื่อป้องกันการมันเหี่ยวความระเหยตัวเร็วของมันเนี่ยมันจะทำให้ชิ้นงานไม่เหี่ยวยังไม่ทันเหี่ยวนะครับทีนี้ ถัดมาก็เป็นอะคริลิกอะคริลิกเนี่ยก็ประเภทรถที่ ผ่านการทำสีมาแล้วนะครับมันจะอยู่ระหว่างกลางๆนะครับไม่แห้งช้าเกินไปไม่แห้งเร็วเกินไปนะครับส่วนตัวผมก็จะใช้อันนี้อยู่นะครับอันสุดท้ายเลยนะครับตัวนี้นะครับ ทินเนอร์ ทู เค ที่ผมใช้อยู่นะครับอ่าดีโปนะครับตัวเนี้ย ผม ถ้าเป็นรถใหม่ผมแนะนำเลยถ้าเป็นรถใหม่กรณีมีแผลยิ้มหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วเราเก็บรอยให้เรียบร้อยนะครับเราไม่จำเป็นต้องลูบน้ำเลยนะครับสำหรับช่างพ่นนะครับเพราะว่ามันจะเรียงตัวกันเนียนมากนะครับแล้วผมจะให้อีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีการ test นะครับวิธีการ test ไอ้ทินเนอร์ ทู เค เนี่ยบางทีที่ข้างกระป๋องก็บอกว่า นะครับอ่ะ ชัดไหมใกล้ไหมอ่ะโอเคนะครับผมจะเอามาให้ดูอย่างนี้นะว่า เวลาข้างกระป๋องมันบอก ทู เค ทู เค เนี่ย มัน ทู เค หมดจริงนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรสเปคอะความความสเปคของความเป็น ทู เค เนี่ยมันจะมากจะน้อยนะครับมันอยู่ที่ผิวด้วยนะครับ ความเป็น ทู เค เนี่ยมันผิวมันจะมันเหมือนน้ำมันสนเลย นะครับมันจะมันประมาณนี้เลยนะครับนี่คือความที่เป็น ทู เค โดยสมบูรณ์นะครับบางยี่ห้อก็อาจจะ แบรนด์ท้องตลาดทั่วไปนะครับที่ตี ทู เค บางบางยี่ห้อยังไม่ยังไม่มันแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับอันนี้คือวิธีการเลือกนะครับถ้าเป็น ทู เค ถ้าเป็น ทู เค โดยสมบูรณ์เนี่ยผิวจะมันแบบนี้เลยเราจะไม่แสบมือเลยนะครับมันจะเหมือนน้ำยา เขาเรียกอะไรผิวมันจะมันๆเหมือนน้ำยาซักแห้งน้ำยาอะไรพวกนั้นเลยนะครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรถใหม่นะครับไม่มีการลูบน้ำเลยพ่นสีแบบไม่มีการลูบน้ำเลยแล้วก็จะประหยัดเวลาด้วย นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็วิธีการเลือกใช้ทินเนอร์นะครับว่าทินเนอร์แบบไหนเหมาะกับงานแบบไหนทวนนิดนึงนะครับถ้างานช้ำๆนะครับงานช้ำๆแล้วไม่รับประกันนะครับใส่ทินเนอร์ สาม เอ ไปเลยนะครับแห้งเร็วป้องกันการเหี่ยว ถ้างานที่ผ่านการซ่อมมาบ้างแล้วนะครับ ผ่านการซ่อมมาบ้างแล้วนะครับให้เลือกใช้ทินเนอร์อะคริลิกนะครับแต่ถ้ารถใหม่ๆเลยนะครับแล้วมีแผลลักยิ้มนะครับซ่อมเฉพาะจุดอะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็มีรอยแบบบาดแผลเฉพาะจุดมีสีพื้นเฉพาะจุดนะครับใส่ทินเนอร์ ทู เค เลยนะครับแล้วเราจะประหยัดเวลาประหยัดอ่าประหยัดเวลาและประหยัดต้นทุนเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องลูบน้ำเลยเพราะทินเนอร์ ทู เค คุณสมบัติมันเก็บละอองมันซับละอองมันเก็บละอองให้เราเรียบร้อยแล้วผิวสีจะเรียงตัวกันเนียนนะครับก็ประมาณนี้นะครับจะได้เลือกใช้ให้ถูกนะครับทินเนอร์สามประเภทนี้นะครับผมเจาะลึกมากกว่าคลิปเก่านะนะครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ เอ้า เป็นไร